ถือว่าเป็นสิ่งดีๆ ที่เราได้รับในตรงนี้ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนพิการ แต่เราก็สามารถที่จะร่วมกับทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้
สิ่งที่เราตั้งใจจะทำก็คือเราจะทำเพื่อสังคมจริงๆ ให้พวกเขาได้มีโอกาสใช้ศักยภาพของเขามาสร้างประโยชน์ให้กับสังคมอีกทีหนึ่ง
วันนี้สังคมจะบอกว่าสังคมไม่เปิดไม่ได้ครับสังคมเปิดแล้วพี่น้องเพื่อนพ้องคนพิการเดินออกมาหาโอกาสครับแล้วเราจะเจอโอกาสแล้วเรามาเจอกันมาสร้างโอกาสสร้างความหวังสร้างพลังไปด้วยกันครับ
วันคนพิการสากล องค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้วันที่ 3 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคนพิการสากลค่ะ เพื่อที่จะเชิญชวนให้ประเทศสมาชิก ร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้คนพิการได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม มีโอกาสได้แสดงศักยภาพให้สังคมได้ประจักษ์นะคะ ซึ่งทำให้สังคมเกิดเจตคติเชิงสร้างสรรค์ต่อคนพิการค่ะ โดยในปีนี้ค่ะ ปี 2565 ค่ะ องค์การสหประชาชาติได้กำหนดประเด็นหลัก คือการปฏิรูปสู่การพัฒนาเพื่อคนทั้งมวล พลังนวัตกรรมสู่โลกที่เข้าถึงได้และเป็นธรรม โดยมุ่งหวังให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ให้มีความเท่าเทียม โดยการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาท ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและลดความเหลื่อมล้ำในสังคมค่ะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตระหนักถึงความสำคัญในการเตรียมความพร้อมสำหรับการเพิ่มขึ้นของคนพิการในอนาคต จึงเร่งส่งเสริมให้คนพิการสามารถเข้าถึงสิทธิสวัสดิการขั้นพื้นฐานได้อย่างสะดวกรวดเร็ว โดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้ในการให้บริการคนพิการ ผ่านระบบการยื่นคำขอมีบัตรประจำตัวคนพิการออนไลน์ เชื่อมโยงกับศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service ณ โรงพยาบาล และแอปพลิเคชันบัตรประจำตัวคนพิการ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาให้เป็นรัฐบาลดิจิทัลในอนาคต
แล้วก็ขอชื่นชมที่ได้เห็นศักยภาพของคนพิการอยู่หลายท่านหลายกลุ่ม หลายอาชีพนะครับ ที่ได้แสดงออกแล้วก็ได้รับรางวัลในวันนี้นะครับทั้งในส่วนของตนเองในส่วนของผู้สนับสนุนต่างๆทั้งเอกชน ภาคธุรกิจด้วยถ้าช่วยกันมันก็ค่อยๆเดินขึ้นไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นนะครับ หลายๆท่านผมเห็นแล้วท่านสู้ชีวิตจริงๆ คือรู้สึกตื้นตันนะเจอพวกเราเนี่ยนะทุกครั้งเพราะท่านโอกาสท่านน้อยกว่าคนอื่นเขาแต่ท่านก็พยายามสู้ชีวิตของท่านมาจนถึงวันนี้ แล้วทำไมคนที่มี ครบ32ทำไมไม่ทำแบบเขาบ้าง นะทำสิ่งที่ดีแค่นั้นแหละ ผมขอแค่ทำสิ่งที่ดีที่งามสิ่งที่มันถูกต้อง นะครับผมขอแค่นั้นเองพวกนี้เขาพยายามใช้ศักยภาพที่มีอยู่อย่างเต็มที่เราจะทำให้ดีขึ้นดีขึ้น วันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ อาทิตย์หน้าต้องดีกว่าอาทิตย์นี้ปีหน้าต้องดีกว่าปีนี้ นั่นคือสิ่งที่ผมตั้งใจจะทำงานตรงนี้นะครับ
3 2 1 ครับ และนี่คือการเปิดงานวันคนพิการสากลประจำปี 2565 อย่างเป็นทางการครับ
วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมงานวันคนพิการสากลประจำปี 2565 นะครับ เป็นวันที่พวกเรารอคอยในส่วนของคนพิการ เพราะเราช่วงโควิด -19 2 ปี 3 ปี เราจัดงานเพียงแต่ในห้องประชุมเล็กๆมีผู้นำองค์กรคนพิการมาสักประมาณ100 คนเอง ปีนี้ถือว่า ได้กลับมาจัดงานแล้วก็ จัดได้ใหญ่แล้วก็ดีกว่าเก่านะครับ
กับผมขอกราบเรียนเชิญ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีให้เกียรติกรุณามอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่คนพิการต้นแบบ องค์กร หน่วยงานที่สนับสนุนงานด้านคนพิการ
ผมก็รู้สึก ยินดีนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่า มีเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ที่ได้มา ร่วมในงานวันคนพิการสากลในวันนี้นะครับ ที่ได้รับรางวัล คนพิการต้นแบบในครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งดีๆ ที่เราได้รับในตรงนี้ถึงเหมือนว่าเราจะเป็นคน พิการ อาจจะไม่ครบ 32 แต่อาจจะไม่สมบูรณ์บ้าง แต่เราก็สามารถที่จะ ร่วมกับทำประโยชน์ให้กับ ประเทศชาติได้ เหมือนกับ คนทั่วไป
วันนี้รู้สึก ภูมิใจและดีใจมากค่ะ ที่ได้รับเกียรติได้รับโล่ผู้พิการต้นแบบของจังหวัด มันเป็นกำลังใจที่ทำให้ผู้พิการทางด้านสายตาอีกหนึ่งคน ที่พร้อมที่จะสู้อยู่กับสังคม อย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีค่ะ เพราะว่า ใช้ความอดทนการเราเป็นคนพิการก็ถือว่า ต้องมีความอดทนให้เยอะๆมากกว่าคนปกตินะคะ และรางวัลนี้เป็นรางวัลที่ภูมิใจที่สุดเลยค่ะ เราพร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะอยู่กับสังคม อย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีของผู้พิการค่ะ เป็นคน อยู่กับสมาคมคนตาบอดจังหวัดสุรินทร์นะคะ สมาคมของเราพยายามส่งเสริมอาชีพ และผลักดันในด้านอาชีพและด้านการศึกษา ของ ผู้พิการทางด้านสายตาค่ะ ให้อยู่อย่าง ยั่งยืน แล้วมีรายได้ประกอบอาชีพ ทางสมาคมเราสนับสนุนและส่งเสริมทุกๆด้านนะคะ
วันนี้รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ ถือว่าเป็นเกียรติละค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกภูมิใจและดีใจเป็นอย่างมากค่ะ ก็คือจะเป็นการจัดตั้งสมาคมคนพิการอำเภอนาหมื่นนะคะ ในการสนับสนุนให้คนพิการมีงานทำ และมีรายได้ในเรื่องของงานของในเรื่องของส่วนบุคคลและก็เป็นกลุ่มนะคะ ของเรามีหลาย ๆ กลุ่มอะค่ะ คือมีกลุ่มทอผ้า แล้วก็มีกลุ่มร้านค้าชุมชน แล้วก็ การทำเห็ดนะคะ แล้วก็มีการ รณรงค์ส่งเสริมความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยอะค่ะ จากมูลนิธิเมาไม่ขับ แล้วก็ในส่วนตัวก็คือทำกิจกรรมร่วมกับสังคมทุกอย่างอะค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะมีชีวิตที่มีความสุขทุกๆวันนะคะ ให้ปล่อยวางค่ะ ช่วยเหลือสังคม มีอะไรทำก็ทำแบบทำให้มีความสุขนะคะ ในทุกๆวันนะคะ
วันนี้ก็มีความภาคภูมิใจนะคะที่ได้รับรางวัลจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในเรื่องการส่งเสริม สิ่งอำนวยความสะดวก ที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวล ศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียและแปซิฟิกค่ะทำหน้าที่ส่งเสริมศักยภาพคนพิการภายในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก นะคะแล้วก็เพื่อให้คนพิการเป็นตัวแทนแห่งการเปลี่ยนแปลง สิ่งอำนวยความสะดวกของศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียและแปซิฟิกหากน้องๆพี่ๆได้เข้าไปแล้วนะคะจะรู้สึกว่าเราคนพิการไม่มีความพิการทำงานได้เรามีโครงการหลายอย่างนะคะด้านอาชีพ ที่คนพิการทุกประเภททำได้ งานออฟฟิศต่างๆที่คนพิการทำได้โรงแรมต่างๆที่คนพิการทำได้ อย่างไรก็ตามก็ขอสนับสนุนให้ ทุกท่านช่วยส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่ไม่มีความพิการ เพื่อให้คนพิการเข้าสู่อาชีพเข้าสู่สังคม ในลักษณะมวลรวมได้ APCD ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่ส่งเสริม พัฒนาศักยภาพดังกล่าวค่ะก็ขอบพระคุณกระทรวงอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เห็นความสำคัญของตึกของเราแล้วก็สภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลของเรา อย่างไรก็ตามก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะส่งเสริมให้คนพิการพัฒนาศักยภาพตนเองขึ้นมาและก็พึ่งพาตนเองได้ในอนาคตโดยสิ่งแวดล้อมที่ปราศจากความพิการค่ะ
ชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดสงขลานะคะ คณะกรรมการสมาคม ผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยนะคะ วันนี้ได้รับมาตรฐานองค์กรนะคะ คนพิการระดับดีเยี่ยมนะคะค่ะ ดีใจมากนะคะ วันนี้ที่ได้รับโล่นะคะ มีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจในการทำงานค่ะ แล้วก็ปลื้มใจนะคะที่ องค์กรคนพิการนะคะ ได้เห็นความสำคัญนะคะ แล้วก็ได้มอบโล่นะคะ ให้กับชมรมนะคะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับสำหรับโล่องค์กรมาตรฐาน องค์กรคนพิการเนี่ยนะครับก็หมายมันเป็น ความหมายถึงการทำงานขององค์กรเนี่ยนะครับเป็นการทำงาน ได้มาตรฐานนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือ คนทำงานนะครับก็จะมีความรู้สึกภูมิใจกับองค์กรที่ มีการทำงานอย่างเป็นระบบแล้วก็เป็นมาตรฐานนะครับแล้วก็รวมทั้งถึงเครือข่ายของเรานะครับแล้วก็องค์กรที่หรือว่าคนที่เราให้บริการด้วยเนี่ยครับเขาก็จะมีความเชื่อถือนะครับว่าองค์กรเนี่ยได้ ทำงานโดย มีมาตรฐานรองรับนะครับแล้วก็จริงๆแล้วนะครับเราก็ เดินหน้าต่อไปในการที่จะพัฒนาองค์กรถึงแม้ว่าเราจะได้รับมาตรฐานแล้วนะครับการที่จะทำ บริการหรือว่าการ ผลักดันเรื่องสิทธิของคนพิการเนี่ยนะครับเราก็จะ มุ่งหน้าต่อไปให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ งานของสภาศูนย์การดำรงชีวิตอิสระนะครับก็คือ การดำรงชีวิตอิสระเนี่ยมันหมายถึงการที่ทำให้คนพิการนะครับ สามารถที่จะมาใช้ชีวิต ร่วมกับคนอื่นๆในสังคมได้นะครับ ปัญหาของคนพิการที่ยังไม่สามารถออกมาร่วมชีวิตกับคนอื่นๆได้เนี่ยเพราะว่าเมื่อความพิการมาถึงตัวเนี่ยนะครับนอกจากความลำบากที่เกิดจากตัวความพิการแท้ๆแล้วเนี่ยนะครับมันยังเกิดจาก ความรู้สึกนะครับความเศร้าเสียใจความรู้สึกท้อแท้หมดหวังนะครับทำให้คนพิการเนี่ยนะเก็บตัวอยู่กับบ้านแล้วก็ไม่รู้จะใช้ชีวิต ต่อไปได้ยังไงนะครับ การดำรงชีวิตอิสระเนี่ยคือการที่ทีมงานของเราเนี่ยซึ่งมีเป็นคนพิการที่มีก้าวข้ามผ่าน อุปสรรคเหล่านี้มาแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ มีทักษะที่จะเข้าไปแลกเปลี่ยนพูดคุยกับคนพิการที่ยังอยู่ในภาวะที่ยังอยู่ในความยากลำบากให้เขามีความรู้ว่านะชีวิตเขาเนี่ยก้าวต่อไปได้นะครับมีตัวอย่างให้ดูว่าคนที่ก้าวข้ามชีวิตก้าวข้ามอุปสรรคไปแล้วเนี่ยเขาสามารถใช้ชีวิต ที่ยังมีคุณค่าได้ยังไงนะครับ แล้วทำยังไงล่ะเขาถึงจะทำแบบนั้นได้เราก็มีกระบวนการฝึกนะฮะให้เขาได้เริ่มฝึกเป็นขั้นเป็นตอนโดยการฝึกหรือว่าเป้าหมายต่างๆเนี่ยต้องเกิดจากตัวของเขาเองเพราะว่าเมื่อเรา เราปลูกให้ความคิดในความแข็งแรงในการตัดสินใจเป็นของเขาเองเนี่ยนะครับเวลาที่เขาฝึกเสร็จแล้วเราถอนตัวออกมาแล้วเขายังสามารถ ใช้ความกล้าในการตัดสินใจหรือว่าความเข้มแข็งในการดำเนินชีวิตเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้นี่คือภารกิจของสภาศูนย์การดำรงชีวิตอิสระนะครับทำงานร่วมกับศูนย์การดำรงชีวิตอิสระ ของ ทีมงานของเราก็มีอยู่หลายพื้นที่นะครับ
ดิฉันนางสาวสุขศรีอยู่ศรีเจริญมาจากบริษัทแกมมาอินดัสทรีนะคะ วันนี้เรามีความภาคภูมิใจได้รับรางวัลองค์กร ด้านคนพิการนะคะ ช่วยเหลือคนพิการที่มีงานทำและก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีในระดับยอดเยี่ยมค่ะ เรามีความภาคภูมิใจที่เรามีโอกาสช่วย ให้คนที่คิดว่าไม่ครบ 32 แปลว่าเป็นคนพิการได้มีคุณภาพชีวิต เคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับคนปกติธรรมดาในองค์กรของเรานะคะ บริษัทเราคือให้โอกาสคนพิการได้มีงานทำตอนนี้เรามี9คนใน พนักงานของเราทั้งหมด 2 สาขา 800 กว่าคนนะคะ เราจะสถานที่ให้คนพิการได้ทำงานอย่าง สุขสบาย แล้วก็อยู่ในห้องแอร์ แล้วก็ให้อยู่ชั้นล่างสุดนะคะ เพื่อการ เดินเหินการเคลื่อนไหวจะได้ไม่ลำบาก คนพิการของเรานั้นได้เป็นแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงของสมเด็จพระเทพด้วยนะคะ เนื่องจากว่า คนพิการของเราใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นอกเหนือจากงานประจำแล้วยังใช้เวลาไปทำพืชผักสวนครัว เพื่อแลกเปลี่ยน กันทานในสถานประกอบการแล้วเหลือจากนั้นก็ขายให้กับชุมชนในราคาที่เป็นกันเอง
วันนี้มูลนิธิเพื่อเด็กพิการได้รับรางวัลคะแนนมาตรฐานองค์กรนะคะ ประเภทองค์กรเพื่อคนพิการค่ะระดับดีเยี่ยมค่ะ 100 คะแนนเต็มค่ะ จริงๆแล้วถือว่าครั้งนี้เป็นสมัยที่ 3 นะคะ ที่ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นรางวัลให้กับมูลนิธิเพื่อเด็กพิการในฐานะที่ปีนี้เราครบรอบ 40 ปีพอดี ก็คงเป็นมาตรฐานที่ confirm มาค่ะว่ามูลนิธิของเราถึงได้อยู่มายาวนานถึง 40 ปี เราทำงานด้านเด็กพิการและก็ครอบครัวนะคะ เป็นองค์กรที่ต้องการที่จะให้ครอบครัวเด็กพิการเนี่ยเขาได้มีความรู้นะคะ สามารถมีความเข้มแข็งดูแลลูกได้ แล้วก็ฟื้นฟูลูกด้วยตัวเองได้ค่ะ สำหรับความรู้สึกวันนี้ดีใจมากๆนะคะ ที่องค์กรก้าวเข้าสู่ปีที่ 40 แล้วก็ได้รับรางวัลในฐานะ 100 คะแนนเต็มนี้เลย ก็ขออนุญาตว่ารางวัลนี้มอบให้กับ คณะกรรมการประธานมูลนิธิ แล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิเพื่อเด็กพิการทุกๆคนนะคะ ที่เรามุ่งมั่นตั้งใจทำมาตรฐานเนาะมาตรฐานก็จะมีตรวจในเรื่องของ ISO เยอะแยะมากมาย แต่ถือว่าทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจทำเพื่อรางวัลนี้ค่ะ
มาจากหน่วยวิจัยและออกแบบสภาพแวดล้อมเพื่อคนทั้งมวล คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมือง ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแล Universal Design Center ครับ เป็นศูนย์ออกแบบสภาพแวดล้อมเพื่อทุกคน ทีมของพวกเราครับขับเคลื่อนเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบสภาพแวดล้อมที่จะส่งเสริมให้คุณภาพชีวิตของมนุษย์ในมิติของกายภาพเนี่ยครับดียิ่งขึ้น เพื่อที่จะทำให้คนสามารถที่จะเดินทางได้พักผ่อนได้นะครับ แล้วก็ไปยังพื้นที่สาธารณะต่างๆ ได้อย่างปลอดภัย โดยที่ไม่มีข้อจำกัดในการใช้พื้นที่ครับ และตรงนี้นี่เองที่เป็นส่วนที่ทำให้ผลงานของเราครับได้รับรางวัล Friendly Design นะครับในระดับ Excellent นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางพก.นะครับกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการปรับสภาพแวดล้อมเพื่อทุกคนให้ทุกคนสามารถเข้าถึงทุกพื้นที่ได้อย่างเท่าเทียมกันครับและสำหรับรางวัลนี้นะครับก็เป็นรางวัลที่ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจนะครับในการที่ตลอดระยะเวลาของการทำงานนะครับเพื่อคนทุกกลุ่มเพื่อคนทั้งมวลตามแนวคิดของ Universal Design เนี่ยเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับมาถูกทางและทั้งองค์กรหน่วยงานของภาครัฐเองหรือภาคเอกชน ตลอดจนภาคประชาสังคม ก็เห็นความสำคัญ เพราะฉะนั้นรางวัลนี้นะครับเป็นรางวัลของทีมงานทุกคน แล้วก็เป็นรางวัลที่เราอยากจะมอบให้สำหรับพี่น้องคนพิการผู้สูงอายุรวมถึงคนทุกกลุ่มนะครับที่เราได้เอาแนวคิดของ Universal Design ไปขับเคลื่อนเรื่องนี้ครับก็ดีใจและภูมิใจมากๆครับ
เรามาจาก The Mall Group นะคะ บริษัท The Mall Group ของเราเนี่ยสนับสนุนคนพิการมาเป็นเวลาหลายสิบปีตั้งแต่ตอนเริ่มเปิดบริษัทเลยค่ะณปัจจุบันเองเนี่ยเราก็มีพนักงานที่เป็นคนพิการเนี่ยอยู่จำนวนตามเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด นะคะพวก อย่างเช่นพวกคณะ นักกีฬาทีมชาติเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่กับเราอยู่มานานหลายปีแล้วสิ่งที่เราสนับสนุนก็คือเราจะเป็นสปอนเซอร์ให้พนักงานเหล่านี้เนี่ยเขาได้มีรายได้พร้อมๆกับการที่ได้มีเวลา ลงไปฝึกซ้อมเพื่อที่จะไปรับใช้ชาตินะคะ อันนั้นใน part ของพนักงานคนพิการ แล้วก็มี part ของ อีก part หนึ่งก็คือเป็นพนักงานที่พิการทางร่างกาย เราก็รับเขาเข้ามา แล้วก็อยู่ใน ตำแหน่งที่สามารถทำงานได้ ส่วนอีกอันนึงก็คือจะเป็นคนพิการที่เป็นศิลปินวาดภาพเหล่านี้เนี่ยเราก็จะพาพวกเขาเนี่ยมาให้แรงบันดาลใจกับทีมงานของเราทุกๆโอกาสที่เรามีงานจัดทำขึ้น เช่น วันที่เราจัด award ต่างๆของบริษัทเนี่ยเราก็จะเชิญพนักงานเหล่านี้มาพูดให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ ยังให้เขามาสอนศิลปะสำหรับพนักงานที่เป็นศิลปินเนี่ยเราจะให้เขาเป็นอาจารย์หลายท่านเลยเนี่ยจะมาสอนศิลปะให้กับลูกหลานพนักงานในช่วงปิดเทอม ค่ะ ก็ ทาง The Mall Group ก็ยินดีที่จะสนับสนุนเรื่องนี้มาโดยตลอดนะคะ แล้วก็จะทำต่อไปค่ะ ในฐานะคนทำงานเนี่ยจริงๆเราไม่ได้คาดหวังรางวัลนะคะ เพราะว่าใน ต้องบอกว่าปรัชญาการทำงานของ The Mall Group เนี่ยเราหนึ่งคือเรารับใช้สังคมด้วย นอกจากเราดูแลเพื่อนพนักงานของเราเนี่ยเสมือนหนึ่งคนในครอบครัวแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งก็คือเราจะรับใช้สังคม เป็นส่วนที่สองดังนั้นเนี่ยตอนที่เรามี initiative ที่จะทำเรื่องนี้นานมาแล้วเนี่ยเราไม่เคยคิดว่าเราจะได้รางวัลใดๆส่วนที่ได้วันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจค่ะว่าสิ่งที่เราทำไปแล้ว ได้มีองค์กรของสังคมเนี่ยเห็นนะคะ อันนี้เป็นผลพลอยได้เท่านั้นเอง เราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำมาเพื่อล่ารางวัลหรืออย่างไร การจ้างงานคนพิการเนี่ยค่ะมีหลายๆท่านในเวลาที่เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องนี้นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีความคิดว่า ไม่ต้องจ้างหรอก เอาสตังค์ให้กรมพัฒนาไป แล้วก็จ่ายเงินไปก็จบ แต่เราเองเรามองว่าการที่เราเปิดโอกาสให้คนพิการเหล่านี้เนี่ยมีโอกาสได้เข้ามาสู่สังคม ได้เข้ามาจอยกับทีมงานเนี่ย เป็นพลังอย่างหนึ่ง แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเกิดประโยชน์ ไม่ต้องให้พวกเขาเนี่ยอยู่บ้านเฉยๆ ดังนั้นเนี่ยอยากเชิญชวนนะคะให้ทุกบริษัทเนี่ยหันกลับมามอง แล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะ เราไม่ใช่จ่ายเงินอย่างเดียวแล้วจบ แต่สิ่งที่เราตั้งใจจะทำก็คือเราจะทำเพื่อสังคมจริงๆ ให้พวกเขาได้มีโอกาสใช้ศักยภาพของเขามาสร้างประโยชน์ให้กับสังคมอีกทีหนึ่ง
วันนี้สังคมจะบอกว่าสังคมไม่เปิดไม่ได้ครับสังคมเปิดแล้วแม้แต่ตัวบทกฎหมายก็พวกเราเองที่เป็นคนพิการรุ่นมีอายุแล้วหรือทำงานมามากแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเราก็ได้ออกตัวบทกฎหมายไว้มากมายครับแต่ใครจะมาเป็นคนขับเคลื่อนฝากว่าวันนี้ วอนขอว่ากลุ่ม คนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคนข้างบ้านหรือท้องถิ่นเองช่วยกันขับเคลื่อนเอาคนพิการออกมาขอให้บอกพวกเราแม้แต่นอนติดเตียงเราก็จะเข้าไปช่วยเยี่ยมชมแนะนำให้คำปรึกษาจนกว่าเขาจะออกมาสู่สังคมได้ครับอันนี้ก็ฝากไว้แล้วก็พวกเราที่เป็นคนพิการใหม่ๆอย่าคิดว่าในโลกนี้มีคนพิการอยู่คนเดียวครับหรือในประเทศนี้มีคนพิการอยู่คนเดียว ออกมาสู่สังคมครับแล้วเรา เดินออกมาหาโอกาสครับโอกาสไม่กลับไปหาเราที่บ้านครับฝากน้องๆ พี่น้อง เพื่อนพ้องคนพิการเดินออกมาหาโอกาสครับแล้วเราจะเจอโอกาสแล้วเรามาเจอกันมาสร้างโอกาสสร้างความหวังสร้างพลังไปด้วยกันครับ